สวัสดีค่ะ
เจี๊ยบอัปเดตนิดนึงค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างนี่วิ่งมาจากอยุธยา
อ๋อตอนนี้อยู่รามาแล้วค่ะ
ลามาแล้วลามาแล้วนะคะ
ช่วงนี้จะก็เป็นแพทย์ประจำบ้านปี2อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะเป็นฉุกเฉินนะคะ
แล้วนอกจากนั้นเรื่องงานต่างๆนานา
อ๋อก็มีงานบันเทิงบ้างค่ะก็มีถ่ายละครกับทาง GMM อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพิธีกร
ทุกคนอยู่ช่องเดียวกันหมดนะคะ
เห็นหน้าน้องเจี๊ยบบ่อยค่ะยังติดตามอยู่ค่ะ
วันนี้ GMM 25 มาไหมคะควรจะมานะคะ โอเคค่ะ เอาล่ะ นอกจากงานมากมายแล้วเนี่ย อย่างที่พี่จันบอกไปเมื่อสักครู่นี้ เคยอ่านตามอ่านเนี่ยจะรู้ว่าน้องเจี๊ยบเนี่ยอยากจะมีคลินิกเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยากมีฟรีคลินิกค่ะตอนเด็กๆคือยังไม่รู้ว่าคนไทยมีสิทธิพื้นฐานการรักษาฟรีเหมือนกันทุกคนนะคะตามคนไทยทุกคนจะมีสิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าตอนเด็กๆจะไปฝึกงานแล้วจะเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรดีๆให้กับเขาตอนจะรู้สึกว่าจะมีเงินอยู่ในกระเป๋าจะมีแรงจะมีทำอะไรได้ทุกอย่างแต่จะไม่สามารถวิ่งเข้าไปช่วยเขาได้เลย ภาพตอนนั้นจะอาจจะเป็นตอนเด็กมากเลยเห็นทุกอย่างแล้วก็ตกใจไปหมดแต่ว่าตามจริงตอนนั้นน่ะก็คือคุณหมอเขาประเมินแล้วเขายังไม่ได้อยู่ในภาวะฉุกเฉินเหมือนกับตอนเด็กๆเราเห็นแบบหูขาดเนี่ยทำไมเขายังนั่งอยู่อะไรอย่างนั้นค่ะจะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจมากว่าถ้าจะเป็นหมอวันนั้นน่ะจะคงวิ่งเข้าไปเย็บหูให้เขาแล้วหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากเป็นหมอแล้วก็เห็นสภาพคนเนี่ยคนไข้เนี่ยเยอะเยอะกว่าทุกคนในห้องนี้อะค่ะแต่ว่ามีหมออยู่แค่คนเดียว วันนั้นแล้วก็ทุกคนรอด้วยสภาพที่เห็นแล้วจะตกใจ ใช่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะอยากมีคลินิกหนึ่งรักษาฟรีแล้วก็อาจจะไม่ได้ให้การรักษาที่ดีที่สุดกับเขาเพราะว่าเรื่องการรักษาเนี่ยมันเกี่ยวกับสุขภาพคนมันต้องใช้เงินที่เยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะเป็นบรรยากาศที่ดีมีอาหารให้เขารอกินหรือว่ามีเพลงเพราะๆให้เขาฟังมีศูนย์แบบปรึกษาสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยจะว่ามันน่าจะดีอยากให้เขาคนที่เขาไม่มีโอกาสที่ได้รับสิ่งดีๆลองได้รับสิ่งดีๆบ้างจากการรักษาทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยอะน้องเจี๊ยบแต่ได้ข่าวว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยพอเรามาเรียนหมอแล้วได้ข่าวมาว่าตอนนี้เรียนหนักมาก ผ่านอะไรบ้างลองแชร์นิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ใช่ ก็คือตอนแรกที่จบหมอมาค่ะจะคิดว่าอยากจะทำฟรีคลินิกเลยแต่ว่าพอเราได้ออกไปทำงานจริงๆแล้วตอนเรียนกับตอนทำงานมันไม่เหมือนกันการเป็นหมอมันไม่ใช่แค่อ่านหนังสือแล้วเราทำได้มันต้องใช้ประสบการณ์ค่ะจะเลยกลับมาเรียนต่อเฉพาะทางด้านฉุกเฉินด้วยเพราะจะอยากจะรับมือคนไข้ได้ทุกรูปแบบอะค่ะ แล้วก็คนไข้เนี่ยก็มาในหลายรูปแบบมาก
เออยังไงบ้างยังไงบ้างยังไงบ้าง
จริง พอเป็นหมอฉุกเฉินก็ได้ตามที่ต้องการคือเจอหลายรูปแบบเลย
ค่ะ
ก็เจอตั้งแต่หมากัดหนูกัดจนไฟฟ้าช็อตหรือว่ายิงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีทุกประเภทหมดเลยค่ะ ก็มีทุกอย่างแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ตอนแรกจะกะจะไปเอาแค่เฮ้ยเราต้องเป็นหมอที่ดีหมอที่เก่งเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วพอเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันดันให้ข้อคิดกับเจี๊ยบอะ มันเปลี่ยนความคิดเจี๊ยบจากทุกวันที่เจี๊ยบอาจจะทำงานเหนื่อยหงุดหงิดอารมณ์เสียแล้วบางทีเวลาเราโกรธอะไรก็อาจจะโกรธแบบอุ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่นั่นนะคะแต่ว่าการที่เราเห็นคนที่เขามาแล้วเขาไปด้วยความรวดเร็ว คือคนบางคนเขาเด็กกว่าเจี๊ยบแต่เขาก็ไปได้หรือว่าเดินเข้ามายังคุยกันสองคำหันไปอีกทีเขาเสียชีวิตแล้วหรือว่าเห็น ลูกหลายๆคนที่มาขอบอกว่าช่วยแม่เขาหน่อยเขายังรู้สึกว่า เขายังตอบแทนพ่อแม่เขาไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จุดนั้นมันกลายเป็นความทรมานมากกว่าแล้วมันก็ทำให้เจ็บนอยไปช่วงนึงเลยว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีเพราะว่าสิ่งนี้เราทุกคนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
แล้วมันทำให้เจี๊ยบคิดได้ว่าเราควรทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ใช่ก็คือกลายเป็นเปลี่ยนตัวเองจากที่เราหงุดหงิดอะไรนานๆอย่างเงี้ยก็เฮ้ยทำไมเราถึงต้องมาเสียเวลาชีวิตด้วยทั้งๆที่เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตายหรือเปล่าถ้าเรามัวแต่หงุดหงิดเรื่องเดิมๆเนี่ยมันอาจจะเสียเวลาเพราะฉะนั้นก็ช่างมันเถอะถ้าเราทำอะไรไม่ได้ก็ช่างมันไปหรือว่าถ้าเราหงุดหงิดกับคนที่เรารักอย่างเงี้ยบางทีเราควรจะเก็บคำพูดนั้นไว้ถ้าเกิดเรานับ1 ถึง 10ก่อนไม่รู้ว่าถ้าเราพูดไปแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วเราไม่ได้ไปทำสิ่งดีๆให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเปลี่ยนมุมมองจะหมดเลยค่ะจะรู้สึกว่าขอบคุณที่ทำให้เจี๊ยบได้เห็น ชีวิตที่แท้จริงเป็นยังไงค่ะ
อีกนานไหมคะกว่าจะจบออกมาแล้วสามารถเป็นหมอได้แบบเต็มภาคภูมิอีกนานไหมคะ
ตอนนี้ก็อยู่ปี2แล้วค่ะก็เรียนทั้งหมด3ปีถ้าสอบผ่านนะคะ
<laughs> เอาใจช่วยเอาใจช่วย
ถ้าสอบผ่านก็ประมาณปี60ก็อาจจะจบได้เป็นหมอฉุกเฉินนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
ก็ถ้าถึงวันนั้นก็อาจจะต้องขอความร่วมมือ The Giver Project ก็ได้นะคะมาช่วย Giver ให้คลินิกเจี๊ยบหน่อยก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ ได้เลยค่ะจริงๆเราต้องบอกว่าตอนแรกที่ติดต่อน้องเจี๊ยบเนี่ยนะคะคือรู้อยู่แล้วว่าคิวน้องเขาเยอะมากคือบอกว่าคุยกันปีหน้า
ผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์เนี่ยเจ๊ก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าในชีวิตเจี๊ยบก็เจอคนไข้ที่เป็นโรคเอดส์เยอะแล้วก็เจอกับคนที่เราจะต้องไปบอกข่าวร้ายเขาด้วยว่าเขาเป็นคือนึกถึงสภาพตัวเองขนาดตัวเองยังตกใจแทนเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าการให้เงินเขาหรือว่าอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อาจจะฝากไปถึงทุกๆคนในห้องนี้หรือว่าฝากถึงคนทุกคนในโลกนี้เลยค่ะคือการให้โอกาสเขามันคือสิ่งสำคัญที่สุดบางคนจะเจอเขาไม่กล้าบอกคนที่บ้านเขาเขากลัวจะรับไม่ได้หรือบอกใครอย่างเงี้ยจะคิดว่าบางคนเขาไม่ได้ทำผิดอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไปเที่ยวผู้หญิงแล้วเขาติดมาหรือใช้เข็มแล้วติดมาบางทีเกิดจากสามีที่สะเพร่า ไม่ยอมบอกเขาเขาก็แบบเสียใจเขาก็ไม่รู้เขาแบบเฮ้ยฉันไม่เคยอะไรมาก่อนอยู่ดีเป็นอย่างเงี้ยค่ะคือคนพวกนี้เขาไม่ได้ทำผิดอะไรบางทีเขาติดมาโดยที่ มันคนอื่นทำเขาอ่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนให้โอกาสคนพวกนี้ค่ะให้เขารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนเหมือนเราทุกคนเพราะเดี๋ยวนี้โรคเอดส์มันก็คล้ายๆกับเป็นแค่เบาหวานธรรมดาถ้าเกิดเรารู้จักดูแลตัวเองเป็นโรคที่ไม่ได้ติดต่อแค่แตะกันหรือว่ากินข้าวร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเรารู้จักเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วก็ให้โอกาสคนพวกนี้ชีวิตเขาจะดีขึ้นกว่านั้น คือเขาก็เป็นคนเหมือนเราเขามีหัวใจเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสคนพวกนี้ด้วยค่ะ
โอกาสแล้วก็การให้เนี่ยสำคัญมากๆเลยสวยจริงๆเลยอ่ะนะคะนี่หรือหล่อดีสวยดีไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าดีมากๆเลยล่ะแต่ว่านอกจากน้องเจี๊ยบแล้วนะคะที่มาเป็น
สวยมากสวยมาก
The Giver ของเราใน The Giver Project ในครั้งนี้มีผู้ให้อีกคนหนึ่งคนนี้ก็เป็นคนชอบให้โอกาสคนและงานบุญงานไหนเวลาขอความช่วยเหลือไม่เคยปฏิเสธเลยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณัฐ ณัฐพลจุลางกูลค่ะ พี่ณัฐสวัสดีค่ะ ค่ะพี่ณัฐเชิญนั่งเลยค่ะเดี๋ยวเรานั่งพูดคุยกันทั้ง3ท่านเลย
ขอบคุณครับ
ตอนนี้พี่ณัฐทำอะไรอยู่บ้างรู้สึกโปรเจกต์เยอะมากๆ
ประทับใจ เมื่อได้แรกพบเธอคนนี้ เมื่อได้แรกเห็นแววตาใจก็เริ่มรู้ทันทีว่าเธอคนนี้น่าค้นหา ไม่รู้ตัว ติดตามใกล้ชิดเธอเรื่อยมา อยากจะได้พบใจเธออาจจะต้องใช้เวลาแล้วในวันนี้ฉันเพิ่งรู้ ไม่ต้องเสียเวลา ค้นหาคำจำกัดความไม่ต้องเขียนนิยามให้เธอ ไม่ต้องหาตัวตน คนเท่าไรคงไม่เจอ แค่รู้ว่าฉันรักเธอก็พอแล้ว ไม่สำคัญ ว่าตัวเธอนั้นคือผู้ใด ยิ่งนานยิ่งเห็นความงามยิ่งมองยิ่งซึ้งหัวใจเธอคือผู้หญิงที่ฉันหาไม่รู้ตัว ติดตามใกล้ชิดเธอเรื่อยมา อยากจะได้พบใจเธออาจจะต้องใช้เวลาแล้วในวันนี้ฉันเพิ่งรู้ ไม่ต้องเสียเวลา ค้นหาคำจำกัดความไม่ต้องเขียนนิยามให้เธอ ไม่ต้องหาตัวตน คนเท่าไรคงไม่เจอ แค่รู้ว่าฉันรักเธอก็พอแล้ว แค่รู้ว่าฉันรักเธอ ก็พอแล้ว